สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในช่วงเช้า อากาศในช่วงเช้านั้นเริ่มหนาวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายอากาศก็จะร้อนมากเช่นกันนะคะ วันนี้ก็นำงานที่สวยมาให้ อ่า เอฟ ซี ได้ชมอีกแล้วเป็นงานโบราณ เรียกว่าลายโฮลแปรขนองนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หายากนะคะ เป็นงานที่เป็นงานโบราณสะสมนะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นนี้สวยมากๆค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนั้นหายากนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรหกสิบ อุ๊ยไม่ใช่ หกเซนติเมตรนะคะ หน้า อ่ากว้างยาวนะคะ ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืน ราคานั้น สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนถ้าเป็นไหมบ้านพุ่งยืนทรายก็จะขายประมาณ สามพัน ขึ้นไปนะคะ ใครที่เคยซื้อก็ย่อมรู้นะคะ ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะงาน ไหมบ้านพุ่งยืนนั้นหายากแล้วก็ทอมือด้วย แล้วก็เป็นไหมที่เลี้ยงเองสาวมือนะคะ งานโบราณสะสมก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี หน้ากว้างเนื้องานสวยมากๆค่ะ งานโบราณสะสมนะคะ โฮลแปรขนอง ถ้าเป็นภาษาเขมรเรียกว่าโฮลจันเต็ดนะคะ ต้องมีไว้สักชิ้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทรายด้วย เจอโฆษณาก็ดูให้บ้างเล็กน้อยก็ยังดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ